สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหงาย Channel ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานหรือเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆ ทางเกมเนี่ยก็ได้เอา EX วนกลับเข้ามาในตู้กาชานะครับผม ซึ่งก็คือเจ้าหนวดดำนะครับผม ก็เรียกว่าเป็น EX ตั้งแต่ ยุคแรกเลย น่าจะเป็น 2 EX คู่กับแชงฟ้าตัวแรกเลยนะครับผม ซึ่ง ID หลักผมเนี่ยมันยังไม่มีนะผม <laughs> แล้วก็ ID หลักผมมันยังไม่มีตัวโล่เก่งๆที่พอจะเล่นได้ในยุคนี้นะผม เพราะงั้นผมเลยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้กาชาสำหรับเจ้าหนวดดำมันก่อนเลย มา นี่เลยครับเพื่อนสำหรับตู้กาชาของหนวดดำผมก็การันตีเนี่ยจะอยู่ที่ 5 step นะครับผม ส่วนตู้ step เนี่ยเป็นแบบนี้ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเปิดโดยใช้เพชรทั้งหมดประมาณแป๊บนึงนะ70ปึ๊บ70 110 160 เพชรครับเพื่อนเราจะได้มา 10 ใบนะครับผม ซึ่งการันตีโดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 800 เพชรนั่นเองครับผม ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะไม่โดนการันตีนะ <laughs> หวังว่าจะปล่อยเพชรให้กูเหลือต่อยอดไปบ้างนะ และนี่เป็น ID หลักด้วย เพราะงั้นขอละ <laughs> โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเปิดเลยดีกว่ามา ฮึบ มา step แรก ไม่ลุ้น กดข้ามไปเลย อันไหนที่มันไม่ลุ้นเนี่ยขออนุญาตข้ามนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มา step ที่2มา ทรงดี <coughs> แต่กล่องไม้ก็ไม่ดีนะ มาเป็นแครอทโตนะครับผม มา step ที่3เปิดแบบรวดเร็ว ยังไม่มา เอ้ย จะโดนการันตีไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย ID หลักด้วย ID หลักผมนี่มันไม่เคยรอดพ้นจากการโดนการันตีนะ คือทุก EX ที่เปิดมาเนี่ยคือการันตีทุกตัวเลยนะ ก็หวังว่าไอ้หนวดดำตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ไม่โดนการันตี อุ้ยธงทอง มีลุ้นมั้ยเนี่ย 27 โอ้วิภูทองว่ะ อาจจะมาขอดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ละ หนวดดำไม่ไหลอะขนาดนี้ <laughs> โอเค ยังไม่มา โอเค หมดไปแล้วนะผมสำหรับ 4 step แรกมาวนรอบที่2ดูทรง กูโดนการันตีแน่ๆ <laughs> ไม่อวยนี่ไม่เปิดนะเนี่ย โอ้ธงแดงไม่น่าได้ เฮ้ย เดี๋ยวเป็นสายโล่นะ อาจจะมา โอ้โห ไม่ใช่ละ เนี่ยหนวดดำกูไม่ใส่อะไรกงแกงบนหัว มีแต่ใส่หมวก <laughs> เป็นแบ็กมาเรียมา แต่แบ็กมาเรียนี่ก็ค่อนข้างเก่งนะครับผม โล่มันหนาอยู่นะ แต่อยากเล่นหนวดดำมากกว่าไง <laughs> โล่งโจ้งเชียว เรียบร้อย กูโดนการันตีแน่ๆ ดูทรง เอาหนัก จินเบมาอย่างนี้ต้องให้พรแล้วล่ะ เฮ้ยโอ้โหธงดำปิดเลยโอ้โหไม่น่ารอด เฮ้ย เฮ้ย มาเฉยเฮ้ย เฮ้ยธงดำเนี่ยอะไรวะ มาเฉย เฮ้ย ไม่โดนการันตีโว้ยโอ้สะใจอ่ะไม่โดนการันตี <laughs> ขอบคุณมากหนวดดำขอบคุณมาก ไอ้ห่าเอ้ย นึกว่าจะโดนการันตีแล้วเกือบแล้วกู โอเคครับเพื่อนๆผมขอหยุดการเปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยของผมมันก็ค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็ผมมีเศษทองที่จะยัดหนวดดำไว้เวลรออยู่แล้วนะผมเพราะงั้นขอหยุดการเปิดไว้เท่านี้ครับ <laughs> โอเค เป็น EX ตัวแรกเลยที่ไม่โดนการันตีใน ID ผมใน ID หลังนะ น่าภูมิใจวะ <laughs> นะอยู่ไหนวะหนวดดำหนวดดำเดี๋ยวต้องกดออฟก่อน <coughs> แล้วก็ <coughs> หาแบบนี้มันจะยากเนาะ หาแบบนี้มันจะ โอเคเราต้องเปิดหาอันนี้ครับลำดับการได้รับมันจะหาง่ายขึ้นนี่ไง มาแล้วนะผมสำหรับมาเชลดีทีใน ID หลักของเจนะครับผมก็ <laughs> ไม่อวยไม่เปิด นะยัดเวลก่อนเลย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวหนวดดำในยุคนี้ให้ดูนะครับว่ามันยังเล่นได้ไหมแต่คลิปนี้ขอไปปั้นตัวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันว่าหนวดดำมันจะยังเล่นได้ไหม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ครับผมใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจงหาย Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ